ฝันว่าได้จับปลา ปลาคือสัญลักษณ์ของโชคลาภ ความอุดมสมบูรณ์ และโอกาส ถ้าคุณฝันว่าได้จับปลา ไม่ว่าจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ ตำราไทยเชื่อว่า นี่อาจเป็นสัญญาณว่าความโชคดีกำลังว่ายเข้ามาหาคุณแล้ว วิเคราะห์ตามความเชื่อพื้นบ้าน ฝันว่าได้จับปลา เป็นหนึ่งในฝันมงคลยอดนิยมในความเชื่อพื้นบ้านไทย เพราะปลาคือสิ่งที่มีชีวิตในน้ำ เป็นสัญลักษณ์ของทรัพย์สินและความเจริญ หากคุณจับปลาได้ในฝัน หมายถึงคุณกำลังจะได้โชคลาภ ได้รับของมีค่า หรือมีข่าวดีเข้ามาอย่างไม่คาดคิด ยิ่งจับได้หลายตัว ยิ่งดีใหญ่ เพราะเชื่อกันว่าหมายถึงความมั่งคั่งหลายทาง แต่หากในฝันพยายามจับปลาแล้วหลุดมือ อาจแปลว่าโอกาสบางอย่างในชีวิตอาจผ่านไป หากคุณไม่รีบคว้าไว้ ให้ความหมายจะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชค หรือการลงทุน อาจได้รับเงินหรือของมีค่าแบบไม่คาดคิด สำหรับคนโสด มีโอกาสได้พบคนใหม่ๆ ที่น่าสนใจ หากจับปลาได้ด้วยมือเปล่า แปลว่าความสามารถของคุณจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ตีเป็นเลขเสี่ยงโชค เลขเด่น 85 เลข 2 ตัว 8558 8928 เลข 3 ตัว 285858889